วันนี้ก็ทดสอบว่าวนกอินทรีก่อนจัดส่งลูกค้าอีกหนึ่งลำนะครับผม ลำชมพูแดงก็ first flight เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็เป็นลำ สีเขียว นะครับผมก็ทำการ first flight นะครับผมก่อนจะส่งให้ลูกค้าที่จังหวัด เชียงรายนะครับผมลำนี้ก็เป็นว่าวนกอินทรี ขนาดปีก2เมตร10เซนนะครับผมตัวใหญ่เลยนะครับ2เมตรกว่าเลยนะครับ ก็กับบรรยากาศตอน เย็นนะครับผมฟ้าหลังฝนเหมือนเดิมนะครับผมก็บรรยากาศดีครับ แต่ลมแรงไปนิดหน่อยนะครับผมยิ่งขึ้นสูงลมยิ่งแรงนะครับ ก็เป็นว่าวนกอินทรีนะครับผม ทางค่ายนิคอาร์ซี Hobby นะครับอันนี้ก็ ทำการไต่ระดับขึ้นไปสูงๆเพื่อจะดูอาการ ของว่าวนกอินทรีนะครับผมและก็จะทดสอบอัตราการร่อนนะครับ ก็วันนี้ก็ขึ้นสูงไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าลมมันค่อนข้างจะ แรงนิดหน่อยนะครับผมยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งหนาวนะครับ ก็ บรรยากาศดีนะครับผมก็ ผิดแต่ลมแรงนิดหน่อยแค่นั้นครับ เย็นสบายครับผมเพราะว่าฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการ เทสระบบ ว่าวนกอินทรีเวลาดับเครื่องนะครับผมมันจะมีอัตราการร่อนยังไงนะครับ นี่นะครับก็ทำการ ปล่อยให้ร่อนนะครับผม ก็ร่อนได้สบายนะครับแต่จะร่อนเร็วนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ลมแรงนะครับผมวันนี้ นี่นะครับก็ร่อนลงต่ำๆเลยนะครับ ถึงกับ ปลายยอดข้าวนะครับผม ก็ลำนี้ก็ทดสอบให้ลูกค้านะครับผมก่อนจะส่งให้ที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็เป็นว่าวนกอินทรีนะครับ เป็นลำที่2นะครับลำแรกก็ first flight ผ่านเรียบร้อยแล้วครับก็เหลืออีกลำนะครับ ก็เป็นการบิน low pass การบินเวียนซ้ายเวียนขวานะครับเพื่อจะดูอาการ ว่า servo รีโมทตอบสนองกันไหมนะครับ อันนี้ก็ทำการบิน low pass ต่ำๆนะครับผม บินง่ายครับผมว่านกอินทรี ก็ ขอย้ำลูกค้านะครับผมเวลาลมแรงๆก็เป็นข้อห้ามเลยนะครับห้ามบินนะครับ ถ้าลมไม่แรงมากเท่าไหร่ก็บินได้นะครับแต่ถ้าลมแบบ แรงๆเลยก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าจะทำให้ ว่าวนกอินทรีบินไปกับสายลมได้นะครับก็จะเกิดความเสียหาย และก็เสียตังค์ด้วยนะครับก็เป็นข้อห้ามนะครับลูกค้าที่สั่งซื้อกับผมผมก็จะบอกทุกคนเลยนะครับ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับการเล่น RC เครื่องบินบังคับว่าวนกอินทรีนะครับ อุปสรรคหลักๆก็คือลมนี่แหละ ลมกับน้ำนะครับผมน้ำก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าลมนี่คือหายไปเลยนะครับ ถ้าตกน้ำก็อย่างน้อยก็เห็นซากเครื่องบินนะครับผม แต่ถ้าลมนี่หายไปใน ป่าเขาอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมไม่สามารถนำได้ ถ้าตกลงในน้ำก็ เหลือซากแต่อะไรก็น่าจะ เสียหายนะครับก็เป็น ตอกย้ำเรานะครับผมเวลาตกลงน้ำเครื่องบินยัง อยู่แต่ว่าเล่นไม่ได้นะครับ ก็เป็นข้อดีข้อเสียนะครับก็ เลือกสถานที่เล่นดีๆนะครับกับบรรยากาศ สภาพแวดล้อมนะครับผมก็ทำ คลิปวิดีโอวิธีการเลือกสถานที่ ไว้แล้วแหละ ท่านใดที่สนใจก็เข้าไปเลื่อน ชมได้นะครับวิธีการเลือกสถานที่วิธีการ เล่นอุปกรณ์เครื่องบิน RC นะครับเพื่อให้ความปลอดภัย หลักๆผมก็จะเน้นที่ safety นะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ บินเก่งบินไม่เก่งไม่สำคัญนะครับแต่ว่าเราปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผมก็จัดส่งให้ลูกค้า ต้องตัดสวิตช์คันเร่งตลอดนะครับผมเวลาเล่นเสร็จเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับ